ขอเจอระดับมหากาฬ
ยังเจอ Trapper ไม่เข็ดอีกเหรอ
<laughs> กูเอาเห็นออร่าออกแล้วกันเปลี่ยนเป็นเราทำได้
เอาอะไรไป
we did it เราทำได้
มันทำได้หรือเราทำได้
เรา
มันใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมเอาเครื่องเส้นกูให้ น้ำยาปรับผ้านุ่มสีม่วง
กูให้ผ้าคีริ้วสีม่วง
ไอ ผ้าคีริ้วกับน้ำยาปรับผ้านุ่มคืออะไรนะ
น้ำยามืดมนไง
มันช่วยอะไรวะบังสายตาฆาตกรเหรอ
มันเป็นหมอก
กูให้ผ้าคลุมแล้วกันผ้าคลุมสีม่วง
ไอสัตว์แล้วก็ให้ซ้ำกูเนี่ยนะ
เปลี่ยนกูเปลี่ยน
ปึ๊บ ปึ๊บ เหี้ย The Dread ว่ะ
The Trench
Dread
ตัวอะไรวะเดี๋ยวนึกอยู่
The Dread ไงไอสัตว์ไอ Resident Evil อ่ะ
โอ้อะฮะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอไม่ใช่นั่นมันเนมิซิส
ไม่ใช่
เหรอ
น่าจะเป็นในตัวนั่นแหละไอตัววาร์ปเหรอวะ
คล้ายๆกันมั้ง
ว้าอีกแล้ว
ไม่เห็นเป็นรูปแบบว่ามันทะลุมิติมาได้อะโผล่จากกำแพง
เอาอีกแล้ว
อยากเจอตัวดีๆเนี่ยจัดให้แล้วเนี่ย
มึงว่าเราจะรอดไหมตานี้
ว่าไม่รอดแรกที่เจอกับไอ้นั่นอ่ะกูรอด
โอ้ยไมเคิลไมเยอร์
ไม่อันนี้มันเป็นด่านไมเคิลเมเยอร์ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตกใจ
กูอยู่
เอาใครเนี่ยมันวิ่งทั่วเลยอ่ะ เอาตู้ห้ามเข้าด้วย
ทำไมอะตู้เข้าไม่ได้
ใช่
เออเฮ้ยห้องใต้ดินมีอะไรไหม
มีตะขอสี่อันงา
กูหาเครื่องอยู่เนี่ย
เครื่องมันอยู่ข้างล่าง
เออเจอแล้วเครื่องนึง เอาไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียง
เฮ้ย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 
โอ้ อยู่ใต้ตีนกูเลย
มันมาแล้ว
มันกำลังมาล็อก
ใต้ตีนกูเลยใต้ตีนกูเลย
มา เหี้ยมาแล้ว
ไอ้เฮ้ย วิ่งดิไอ้ รอแม่งตัดริบบิ้นละ
รู้กูรอดแล้ว
กูก็รอดไปไม่รอด
อ๋อมีคนโดนฟันว่ะ
เอา รอดทันเฮ้ยกูรอดตาย ตัวอะไรวะเหี้ยมองไม่ทันเมื่อกี้ตัวอะไร
ก็ The Dead ไง
เด็ดไหนวะ
The Dread อะไอตัวฝุ่นๆน่ะ คนเห็นเป็นฝุ่นๆน่ะ
นึกไม่ออกเว้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ย
หน้ากูเลย
เพื่อนโดน ทำละล้างโทเทม เจอโทเทมผ่านหน้าไอ้เหี้ย เหี้ย กลัวแทบตายสัตว์
แขวนละ ปึ๊บ
ไม่ไกลไม่ไกลด้วย
เดดเอ้ยอ๋อไอ้อ้วกเปล่าวะ
ไม่ใช่อ้วกดินั่นมัน The Drake
วิ่งไปหาใครไม่รู้ในป่า
โอ้
หามึงใช่ไหมเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนก่อน
ไอ้แล้วว่ะ
กูเดินมาแล้วมันไม่ให้เจอกูละ กูมาหามึง เอาเพื่อนหนี
เออทำไม
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยล็อกมันมา
กูรู้
คู่จริงแมวมาแมวมา วน
โอ้ยหน้ามืด
ใช่
ไอ้แค่น้ำมืดเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเสร็จแล้วเครื่องนึงกูซ่อมเสร็จแล้ว
เอา แจ๋วแจ๋วเพื่อนแจ๋วแจ๋ว
โอ้ยแล้วตอนนี้มันคือมันแหลกมากอะ โคตรแหลกเลย
กูอยู่ชั้นสองของบ้านไม่เจออะไรเลย
เดี๋ยวนะอ๋อ
กูลงมาแล้วข้างล่าง
มันจะโผล่มาในตู้เว้ย กูรู้แล้วว่าทำไมตู้มันถึงมีให้ล็อกเราต้องล็อกตู้เอาไว้
โอ้ยโอ้โห ตรงหน้าเลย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 
ถ้าเจอตู้ล็อกตู้ไว้นะ
โอ้ยทำไมของกูมันกระตุกมากตอนเนี้ย
เออมืด เฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
เอฟเฟกต์มันไง
มาไล่ใครอยู่ไอ้ฟองกูเห็นเงาฟอง
เอ้ยกูเห็นเงามึง เออ
เออเฮ้ยนี่ใคร ไม่ใช่ล็อก
กูอยู่บนบ้าน
กูหาเครื่องอยู่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงลากกันมา โอ้โห
ใครลากอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้มึงลากกันมา
อ๋อเหรอ
หลังตามหลังมาเลยอ่ะ
กูเหรอ
เออมึงลากกันมาหากู
กูไม่รู้กูไม่เห็นมันนี่อะมืดอย่างงี้ เออ
กูล็อกก่อนกูล็อกกูล็อกกูไม่ให้มึงมากูให้มึงมาไอสัตว์กูไม่ให้มึงมา กูล็อกตู้ไอสัตว์ Come on man กูอยู่นี่
เดี๋ยวเถอะมึง กูจะหลอกให้คนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย
ไม่น่าพูดเลยสัตว์
ไปท้าเขาไอ้เหี้ยโดนเข้าไป
ว้า โอ้ย
เฮ้ย โอ้ลอยมาเลย
โอ้แม่งเลย
กูเห็นแล้วไล่มึงใช่ไหม
โอ้ย
นั่นไง ที่แขวน
โอ้เดี๋ยวโอ้ยหน้าตาน่ากลัวจัง หน้าตาน่ากลัวเหลือเกินเฮียกูเพิ่งเฟสแรก
เจอฟ้องว่ะซ่อมเครื่องอยู่
เฮ้ยไปหาใครที่วิ่งมาอย่าวิ่งมาเคยคนวิ่งชั้นสองอ่ะ
ชั้นสองก็เพื่อนกูกำลังไปหายฟ้อง
เพื่อนล็อกตู้เฮีย
เฮ้ยแม่งกดพลาด
ฟ้องใจเย็นดิ มาแล้ว
มึงช่วยกันซ่อมไปก่อนช่วยกันซ่อมไปก่อนละมันไล่เพื่อนอยู่ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงวิ่งมาทางนี้ไหมอย่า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 ไอ้สัตว์อย่า อย่า มึงหยกอย่าอย่าไม่มี speaker คุยกับมันด้วยอย่าไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ช่วยหาแม่ช่วยหาแม่มึง <coughs> ช่วยหาแม่มึง
พลาดเหี้ยเอ้ย
โอ้แล้วเครื่องอยู่ตรงนี้แต่กูซ่อมไปไหนไม่ได้ไอ้สัตว์
อีกแล้ว
ฟ้องใจเย็น มันมาแล้วฟ้อง
ไปละแล้วไปก่อน โอ้ย
เดี๋ยวล็อกเครื่องอยู่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะแขวนตรงไหนวะ
เฮ้ยใกล้ๆเลย เฮ้ย เฮ้ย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 
S A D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  อ้ายเหี้ย
โอ้ยมันเฮ้ยใกล้ๆกูเลย เดี๋ยว เนี่ยกูอยู่ข้างๆมึงเนี่ย ไปยังวะ
มันยังอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า โอ้ยโหดเหลือเกิน
ไปยังวะไม่ไปยัง
โอ้ยเหี้ยมืดอีกแล้วแต่กูกดพลาดอีก
ไปรู้กูช่วยมึงก่อน วิ่ง เฮ้ยเฮ้ย
ฟ้องมันมา มันมา
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
กูยัง
เฮ้ย
เอาเพื่อนโดนวะ
ไม่ใช่วะ
อ่ะซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมต่อ
ถ้ากูอยู่ในตู้จะเป็นยังไงวะ
อ่ะก็จ้าเอกับมันไง
เนี่ยกดพลาดเนี่ยมันระทึกไงอ่ะกู
มันระทึก
อุ้ย
ดูแต่
ไอ้เหี้ย
ไม่เคย
โอ้ยใกล้ๆกันเลย
โอ้ข้างหน้าเลยสัตว์
เรียบร้อยเพื่อนเฟส3แล้ว
แล้วตู้อยู่ตรงนี้ด้วยเฮียหนีหนี
เฮ้ยเนี่ย
ไม่ ขี้เหลือ3เครื่องวะ
มีเครื่องนึงตรงหน้าบ้านพอดีเลยอ่ะ
มีเครื่องอยู่ตรงหัวมุมถนนน่ะ
ไม่ไอเรื่องเครื่องแบบจะซ่อมมันยังไงเนี่ยปัญหา
แต่ แต่เนี่ยอยู่ใกล้เครื่องแล้วเนี่ยแต่
กูกำลังย่องเอ้ย
เสียงแล้ววะ เนี่ยมันเจอเครื่องแล้วอยู่ในบ้าน
ฮะ
กำลังซ่อม
โอ้
มาหากูมาหากู
เฮียเอ้ยเดี๋ยวแมว ไม่ใช่ มึง เอ้ลากไปลากไปลากไปไกลจนถึง Dead by Daylight 10เลย
อ่ะหากูแล้วหากูแล้วโอ้ย
เฮียติดเสา
อ่ะโอ้ย
โอ้ย
เออ
ยังไม่ซ่อมเลยนี่หว่า
กูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้ว
เออ
กูจะไม่รอดแล้วคุณหนีได้ไม่นานแล้ว โอ้ย น่ากลัวสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย เตี้ย ตายแล้ว
ไอ้จีจี้ตายวะ
เจอบนสวรรค์
เออ เออได้วิกอมเคร
ฟ้องซ่อมอยู่วะ
ไม่กู กำลังย่องอยู่มันอยู่แถวกลางๆหมู่บ้านนะ
เหรอ กูซ่อมเสร็จ เข้าบ้าน
มันเข้ามานะเอ้ยเอ้ยเอ้ยล็อก
มันมาหากูแล้วกูอยู่
มัน warp แล้วมัน warp แล้ว
ไปแล้วมั้งได้ยินเสียงแล้ว
โอ้กูเห็นมันละ
เออเออ เออเออเออมันน่าจะไปหาไอ้ฟอง
ไป อย่างนี้ก็
มันมีเครื่องอยู่ตรงนั้นตรงมุมบ้านนั้นเลี้ยวซ้าย
เครื่องไหน
ตรงไปอีกหน่อยตรงไปอีกนี่แหละ
นี่แล้วโล่งโจ้ง
แต่เครื่องอยู่ตรงนี้นะไอสัตว์
โคตรระทึกเลย
ไอ้เหี้ยเลยเหลือเครื่องเดียวนะประเด็นน่ะ
กูซ่อมเสร็จแล้ว
เปิดตู้
โอ้โห
เปิดตู้
อ้าวอ้าวอ้าวเฮียอ้าว
โดนแล้ว
ต้องซ่อมเครื่องเดียวเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อย่าเครื่องนี้อย่าไปหาเครื่องอื่นหาเครื่องอื่น
โดนแล้ว
เครื่องนี้ไม่น่ารอดไอ้เฮีย
อยู่ไหนล่ะ นะตอนนี้มืดกูมองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลย ล็อกแล้วล็อกเลย
มันยังตามอยู่ โอ้ยเฮียมันอ้อมหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเฟสแรก
ไปเครื่องหนึ่งก่อนเครื่องหนึ่งไหนวะ
คนที่ก่อนก็คือตอนแรกอ่ะ
ลองย่อง ตอนนี้มัน
พระเอกกับลูกมันวิ่งนี่คือกำลังเอ้ยไม่รู้เรียกลูกได้หรือเปล่าคนที่เจออ่ะ
แขนยาว
ฮะ ตอนนี้มันแคมป์อยู่ใช่ไหมหอยล็อกอะ
ว่า
ไม่แคมป์
ดู
มันไม่แคมป์มันอยู่บนบ้านไอ้ฟ้องไอ้ล็อกเฟส2แล้ว ไอ้ล็อกดิ้นครั้งสุดท้ายดิ้นดิ้นหน่อย
มันอยู่ไหมมันอยู่ไหม
ผมไม่อยู่ รีบวิ่งไปเลย ไอ้ ก่อนมันจะมารีบวิ่งไปรีบวิ่งไปก่อนไอ้ล็อกจะตายแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
อี เอื้อ
ของนี้มา
โอ๊ย
โอ้โหมันไล่ล็อกแยกคนละทางแยกคนละทาง
อีกเครื่องหนึงอยู่ไหนวะเนี่ยหาเครื่องไม่เจอ
มันยังอยู่ตรงหน้าบ้านอ่ะ เฮ้ยหลัง
หลังใครหลังใครหลังกูหลังล็อก
โอ้ยเฮียก
ไอ้เฮีย
ดลงไม้ไม่ได้
ใช่ใช่เลย
มันมีเครื่องตรงหน้าบ้านนู้นนั่นแต่ไม่ไหว
เป็นไรฟองแล้ว
เออมาไล่ฟ้องแล้ว ไอ้ชุบตัวไว้ชุบตัวไว้ล็อกชุบตัวไว้ชุบตัวไว้
โอ้ย
เฮียเฮียเฮียน่ากลัวสัตว์เฮียนี่น่ากลัวสัตว์จริง
ฟองระวังไปหน้า
มาฟ้องระวังมันดักหน้าดักหน้าหน้ามีตู้ยา
ไป
อย่าหมอบฟ้องระวังมาด้านหลัง
มันยืน
มันวาร์ปได้
ไปไหนด้านหน้าด้านหลัง
ไปหายล็อกไปหายล็อกไอ้ล็อกฟื้นตัวเสร็จแล้ว
หมอกไม่ได้ใช่ไหมหมอกมันเห็นใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเอาไอ้ล็อกมันเอาไอ้ล็อก
ว่าแต่หมอกมันเห็นใช่ไหม
เออ
หาท่อสิตอนนี้กูต้องมองหาท่อแล้วนะ
ยังหาไม่เจอ
โอ้ยเฮียไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนแรกกะจะให้มึงไปดึงมันหน่อยมันฟื้นตัวเสร็จแล้วอ่ะดึงปึ๊บดึงจึ๊กเดียวมันขึ้นเลยไง
ไม่ตอนนี้มันอยู่ไหม
อยู่แถวนี้อยู่
เออมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันเจอไอ้ล็อกแล้ว
แอบเนียนอยู่ มันไปนู่นแล้ว ระวังครับฟอง ไปบ้านนู่นแล้ว
เลยไหม
มันวางมันกลับมาแล้ว
นี่เป็นเช้า
มันกลับมามันกลับมา
เออ
ไอ้นะ
ไม่ไอ้เอ้ยมันไม่อยู่แล้วฟ้องวิ่งไปไปในบ้านวิ่งไปเลยวิ่งไปดึงเลยดึงเลย
วิ่งเลยเนี่ย
เออวิ่งไปเลย
มาบอกนะถ้ามากูหนีนะเว้ย
จะมาแล้วแต่คือมันต้องรีบดึงเลยดึงจิ๊ดเดียว
ไปไปไป
ไป ไปเลยไป
ไอ้ล็อกมันมีซ่อมตัวเองแยกกันไปแยกกันไปอย่าอยู่ด้วยกันแยกกันไป
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว โอ้ตกเห็นแล้วหน้าบ้านมันเข้ามาในบ้านว่ะ
เนี่ยเราเครื่องอยู่เนี่ยเราเครื่องตรงหน้ามึงเลยเนี่ยเห็นไหม
เหี้ยละมืดละมืดละ
เออ
มันตอนนี้มันตามใครอยู่ที่มึงเห็น
ไม่ตามใครไอ้ล็อกมันไอ้นี่เออมันซ่อมตัวเองเสร็จแล้ว ไอ้ล็อกมันจะไปสุดทางแล้วน่ะ รอบข้างไม่มีอะไรไม่มีอะไร หมอบไว้หมอบไว้ ไอ้ล็อกหมอบไว้
ตอนเนี้ยกูหวาดเสียวมากเลยอยู่กลางถนนเนี่ย เห็นแล้ว
มันหายฟ้อง
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วอุ้ยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
หนีหนีหนี อย่าลากไปหายล็อกอย่าลากไปหายล็อกอย่าลากไปหายล็อก
ฟอง
เอ้ยฟ้องล้ม
ฟองเฟสแรก
แล้วเครื่องอยู่ตรงนี้ไหนไอ้สัตว์
เออแล้วมันเหลือเครื่องเดียวได้ไง
เออเฮียตายเลยไหม <laughs> ไอ้เฮียมาขนาดนี้เหลือเครื่องเดียวอ่ะมีเครื่องอื่นอีกไหมอ่ะเนี่ยหลังนี้เดี๋ยวหลังตรงนี้ตรงนี้ มันมีเครื่องตรงด้านหลังมึงอ่ะตรงนั้นเปล่า ซ่อมไปอย่างนี้นี่
ซ่อมไปแล้วซ่อมไปแล้ว
ก็เลยหน้าบ้านนี่แหละ แล้วเข้าไปในบ้านด้วย
มันออกจากบ้านมันกำลัง warp มัน warp ไปแล้ว
วาไปหายฟอง กูกำลังวิ่งไปช่วย รอแป๊บ มาว่ะ รู้สึกว่ามันมาว่ะ ฟองไปบ้านนู้น มาบนบ้านก่อน
ล็อกยัง
มันจะมามันจะวาร์ปมาตอนที่
บอกตอนไหน
หน้ามืดอะ มืด
มันจะมาตอนอะไรนะ
มันตอนหน้ามืด
ตอนที่มันมืดๆอะ เฮียแล้วเหลือเครื่องเดียวด้วยว่ะไงดีวะ
เครื่องมีสองเครื่องหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ลิงเข้าไปแล้ว
พยายามลงบันไดพยายามลงบันได
อย่าโดดลงหน้าต่างแม่งสตัน
ไปเชี่ยวฟอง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  ย่อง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 
แล้วเหลือแค่เครื่องข้างหน้าเนี่ย
เออไปแอบไหมแอบสักคนนึงแอบหลังอ่ะพยายามหามุมที่แบบคิดว่าเป็นมุมบอดอ่ะ
มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเฮ้ย
เออฟองแอบหาที่แอบเป็นพุ่มไม้หรืออะไรดีหลังรถ อย่ายืนอย่ายืนอย่ายืน นี่กูเป็นโค้ชหรือเป็น guideline วะไอสัตว์
เออเห็นแล้วไปไปมาอยู่เนี่ย
มันเข้าออกบ้านหลังนั้นน่ะเหมือนมันรู้ว่ามีแค่เครื่องเดียวอ่ะ อย่าแยกกันมากอย่าแยกกันไกลมากอย่าแยกกันไกลมากฟ้องอย่าแยกกันไกล
เฮ้ยอย่ามา
ฟ้อง
มาแล้วใช่ไหม
อย่าฟ้องอย่าฟ้องไปซ่อมเครื่องไปซ่อมเครื่องหน้าบ้านเลยหน้าบ้านนู้นค่อยๆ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 ค่อย
เอ้ย
ไอ้ฟองซ่อมเครื่องอยู่
มันไปไปมาเนี่ยซ่อมไม่ได้เลยเนี่ย
เออเฮีย
มันแบบดักไปดักมา
ไอ้เครื่องนี้ซ่อมแล้วเหรอ
ซ่อมไปแล้วนี่ไง
จริงจัง จริงจังวะเนี่ย
ไอ้สัตว์ทำไมเกมนี้ต้องตึงด้วยวะ
เฮ้ยเฮียเนี่ยเกมตานี่โคตรตึงไอ้เหี้ย
ไม่เห็นถึงขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่
โอ้แล้วฟ้องมึงอยู่ใกล้ตู้ยาเอ้ย
ในกูหาเครื่องอยู่มันน่าจะมีนอกจากเครื่องหน้าบ้านนั้นสิ
เดี๋ยวเสียงแล้ววะ
หน้ามืดว่ะ มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
กูกำลังตึงอยู่
เอาแล้วไง ไอ้เหี้ยทั้งในเกมก็ตึงทั้งอะไรก็ตึง
เฮ้ยไงดีวะ
อยู่แถวบ้านนั่นแหละวนอยู่ในบ้านนั่นแหละ วนเป็นสัมภเวสีเลยเฮีย
เนี่ยแล้วมันเหลือแค่เครื่องข้างหน้ากูเนี่ยเหลืออยู่เครื่องเดียวเนี่ย
แล้วมันก็เต้นอยู่ตรงเนี้ยแหละตึกตักตึกตักเนี่ย ทำไมวะทำไมเราไม่ซ่อมเครื่องเคียเนียนก่อนวะแรกๆย่องไว้ฟ้องย่องไว้
เอ้ย เอ้ยมันมาวะมา
มันวาร์ปมา
ไปยังวะ
ฟ้องแอบพุ่มไม้พุ่มไม้ ฟ้องอย่าพึ่งนะ
เห็นตัว
รอก่อนถ้าเกิดไอ้ล็อกมันโดนไล่อ่ะมึงค่อยๆมานี่มาต่อเลย
กูเห็นมันเป็นตัวมันอ่ะมันเป็นตัวมันอ่ะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามเปล่าเมื่อกี้เห็นไหมครับ
เสียงอะไรวะ
มันมาแต่ฟ้องอยู่ในพุ่มไม้ไว้ไม่เป็นไร
วาร์ป
ต้องเป็นเสื้อเขียวอ่ะเนี่ยแน่นอน เสียงมันหลอนขึ้นเรื่อยๆว่ะ
มันเข้ามาในบ้าน
เอาไปบ้าน
ไม่น่าใกล้ๆอ่ะ
ไออีกาขึ้นหัวแล้วอ่ะ
ไอ้ฟองขึ้นหัวแล้วเหรอ
เอออีกาขึ้นหัวแล้วต้องหนีแล้วฟ้องแต่อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
นี่อะไร
ฟ้องระวังหลังด้วยนะ ฟ้องมันมาหลัง
นั่นไง
ระวังระวัง
เฮ้ย
มันรู้แล้วว่าเราอยู่แถวนี้ เดี๋ยววาร์ปอ่ะ
ฟ้าไปไหนอะประเด็นเนี่ยแหละ
ซ่อมเสร็จยังโอ้ยังไม่เสร็จเอายังไง
ยัง มันต้องซ่อมอ่ะ
กูต้องซ่อมไหม
กด
ซ่อม
ล็อกไหน
ซ่อมซ่อม
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
มันมาหนีหนี
มา
หนีลุกเลย
ว้า ไปเลย วิ่งแล้ว
มองล่อมัน
ล่อไปไกลล่อให้นานล่อให้นานล่อให้วนวนไว้วนไว้วน
เฮ้ย หลัก ล็อก
เฮ้ยตายกันหมดแน่ๆดูทรงอ่ะ
เองหาท่อเลยเพื่อน
มันมาแขวนในไกลด้วยประเด็น
เอา
ฟ้องเพิ่งเฟส2เปล่าวะ
โอ้โหเครื่องอยู่ในบ้านอีกโอ้
ฮะ
เครื่องอยู่ในบ้านอีกเครื่องนึง
เฮ้ยซ่อมซ่อมซ่อมฟ้องล่อไว้ล่อให้นานๆพยายามวนรถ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 
โอ้ยเหี้ย
เฉียงออกเฉียงออกเออ เฉียงออกขวาไอ้เหี้ยไม่ทันละ ซ้าย
เหี้ย แล้วอยู่แถวนี้ด้วยนะ
เฮ้ยมันไปหามึงละมันไปหามึงละพูดจริงไปหามึงละมันเข้าไปในบ้านละ
เฮ้ยเชี่ย ไม่เห็นกูไอ้อะ อยู่ในพุ่มไม้เพื่อน เนี่ยมันวนหากูเนี่ยเพื่อน
ไอ้ล็อกอยู่ไหนวะ
แม่เออ
โอ้ยเชี่ยมีตะขอชิบหายแล้ว
เล่นมาโด
หาท่อ
มันแคมป์ไหม
อยู่
ไม่น่าถามนะ จ้าเอหน้าประตู
เออ
วันวาร์ป รอบเราไม่มีอะไร
หาที่พุ่มไม้เลย
ล็อกมองหลังหน่อย ผมมองไม่เห็นไอ้ฟ้องอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นมันแล้ว
ไอ้ล็อก
เนียนว่ะ
ไม่เนียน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 มึงไม่เนียนไอ้เหี้ยโคตรต่ำพุ่มไม้โคตรต่ำไม่เนียน
โอ้ยเหี้ย
ไม่รอดสักคนไอ้เหี้ย มีไม้ด้านหน้าแต่ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยไกลแล้ว
แม่งแล้วกันไอ้เหี้ย
ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยตึงเกินนะ กูอยากจะร้องไห้ เหี้ยจะร้องไห้อ่ะ โอ้แม่งอย่างตึงเกินอ่ะเกมเหี้ยเลยอ่ะ
กูหลุด
อ้าวเหี้ยยังรอดอีกเหรอ
ไม่มีไม้อ่ะ
อ้าว
อะ
ฟองซ่อมไปซ่อมไปซ่อมไป
น้อยแล้ว โอ้เชี่ย เพื่อน
พยายามจุกไว้ล็อกจุกไว้ไอ้ฟองซ่อมจะได้ครึ่งหนึ่งแล้ว อ้าวไอ้เหี้ย
ทำไมกูต้องหลุดตรงไม้พอดีด้วยวะ โหแล้วตะขออยู่ข้างหน้าด้วย
ไปสามมาดิ
แม่ง ร้อย
ไปแล้ว
ฟองเหลือมึงแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเฮียกูเลิกดูดีกว่า
ใช่
ไอ้เหี้ยตึงจัดอะตึงอะอย่างตึงอะ
ได้ ถึง
โอ้ยเอ้ย
กูหาท่อเนี่ย ตอนนี้ไม่มีท่อเลย
โอ้อยากจะร้องไห้เหี้ยไม่อย่างตึงอะ